สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับช่อง The LFC Fan Files เราจะมาพูดถึงข่าวสารของ Liverpool กัน เอาแบบว่าเอาความจริงมาพูด โอเค ก็คือเริ่มจากข่าวแรกก่อน เรียกว่า ทิศทางบวกแล้วกันก็คือเคฟราม Thuram คือตอนเนี้ย สัญญาส่วนตัวไม่น่ามีปัญหา แต่ว่าสำหรับคนที่บอกว่าสำหรับเหมือนว่าที่เราอาจจะเห็นแบบหลายๆเพจ หรือว่าบางเพจหรือบางหรือว่าบางวิดีโอของ แบบบางวิดีโอของคนอื่น หรือบางเพจอะไรแบบนี้เขาจะบอกว่าดีลนี้เสร็จเรียบร้อยใช่ไหม คือเอาคือเอาจริงๆนะ ดีลนี้ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อย แต่ว่าถ้าถามว่า Liverpool สนใจจริงไหมก็คือ Liverpool สนใจเคฟราม Thuram จริง แล้วก็ถามว่ามีโอกาสได้ตัวไหมก็มีโอกาสได้ตัว สูงอยู่ ถ้าเกิดว่าเรายอมจ่ายค่าตัว แต่ว่าไอ้การที่บอกว่าสมมติสมมุติว่าผมจะบอกว่า โอเคทุกคนจะเปิดตัวสัปดาห์หน้าหรือว่าแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรแบบเนี้ยโอเคไม่ดีลนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อย ก็คือว่า Liverpool สนใจจริง แล้วก็ Liverpool มีโอกาสได้ตัวจริง แต่ว่าผมจะไม่มาบอกว่าดีลนี้มันเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์หรือดีลนี้มันเกือบจะเสร็จ เพราะว่า มันยังไม่ถึงขั้นนั้นต้องต้องใจเย็นๆกัน แต่ว่าเรียกว่ามีความคืบหน้าในทิศทางบวกแล้วแล้วกัน แล้วก็ คือ อย่างที่ผมบอกไปว่าตลาดซัมเมอร์เนี่ย Liverpool คือเราต้องเข้าใจว่า เราจะไม่เรายังไม่ซื้อซูเปอร์สตาร์หรือว่าเราไม่ซื้อนักเตะที่แพงแล้วกัน เราไม่ซื้อนักเตะแพงเราไม่ซื้อนักเตะระดับโลก ซึ่งจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเนี่ยมันก็ มันก็เป็นเรื่องของแต่ละคนแล้วกัน ซึ่งผมยังไม่เห็นด้วยแต่ว่า ก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือว่า ถ้าเราไม่ซื้อสตาร์เนี่ย หรือเราไม่หรือว่าเราไม่ยอมลงทุนกับนักเตะแบบว่า เด็คแคนไรส์หรือไคเซโดหรือแบบ ยอชโกกาวิโดอะไรแบบเนี้ย คือ ผมก็จะตัดสินตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้จากแพ็กเกจ อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าแพ็กเกจเนี่ย คือเราต้องเข้าใจอย่างต่ำๆ bare minimum bare minimum คือสิ่งที่ต้องทำยังไม่ใช่สิ่งที่น่าชื่นชม มันคือสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้ว ในเมื่อรอสองปีจูดเบลลิงแฮมเนี่ยยังยังแล้วก็ยังไม่ได้จูดเบลลิงแฮมเนี่ย แล้วก็การให้รอสองปีอะไรแบบเนี้ย bare minimum คือมิดฟิลด์สามคนแล้วก็กองหลังหนึ่งคน ซึ่ง ผมก็กองมิดฟิลด์สามคนแล้วก็กองหลังหนึ่งคนเนี่ย สมมุติว่าเป็น คือนี่คืออย่างต่ำๆที่เราทุกคนควรจะคาดหวังไว้นะ คือเราต้องมีมาตรฐานนิดนึง อันนี้คือ <laughs> ผมอะลดมาตรฐานตัวเองลงมาแล้ว แต่ว่า เราก็ต้องแบบมีมาตรฐานไว้นิดนึงว่า สมสมมุติว่าปิดตลาดโดยกลางสองคนหลังหนึ่งคนเนี่ย ผมถือว่าตลาดที่ล้มเหลว หรือว่ากลางสามคนแล้วไม่มีหลังสักคนเนี่ย ผมก็ถือว่าเป็นตลาดที่ล้มเหลว ผมขอแค่ bare minimum คือผมผมผมไม่ได้จะบอกว่าโอ้ผมอยากได้ไรซ์หรือว่าผมอยากได้ไคเซโดหรือผมอยากได้แบบบาเลล่าหรือผมอยากได้กาวิโดคือไม่ โอเค ผมเข้าใจตรงจุดนั้น แต่ว่า ผมขอ กลางสามคนแล้วก็หลังหนึ่งคน เอาแบบว่าคือผมอะก็อยากได้นักเตะที่แพงๆแต่เราก็ต้องเข้าใจว่าเราเราไม่มีทางได้นักเตะที่แพงๆฉะนั้นไอ้กลางสามคนหลังหนึ่งคนเนี่ยผมจะพอรับได้แบบสมมุติว่าสมมุตินะสมมุติว่ากองหลังได้แบบมิกกี้ฟานเดเวนแล้วก็กองกลางสามคนเป็นอ่าสมมุตินะเป็นเวกา Thuram แม็กอลิสเตอร์ ผมก็จะแบบ ผมก็จะโอผมก็จะโอเคคำว่าโอคำว่าโอเคคือผมไม่ใช่มาแบบ กระโดดตีลังกาแล้วแบบฉลองนะผมผมไม่ได้ดีใจอะไรมากผมก็แค่ว่า มันก็คือ bare minimum อะในเมื่อมิดฟิลด์สามคนกับกองหลังหนึ่งคนน่ะแล้วก็โอเคผมก็ รับได้ผมผมไม่ได้จะฉลองแล้วแต่ผมก็ยังไม่ได้จะมาแบบว่า บอกว่าเป็นตลาดที่ล้มเหลวหรืออะไรนะผมก็จะแบบเฉยๆเพราะว่าผมผมเฉยๆอยู่แล้วเพราะว่า กลางสามคนแล้วก็หลังหนึ่งคนมันเป็นสิ่งที่ต้องทำเรามันไม่ใช่เรื่องที่น่าฉลองหรือมันไม่ใช่ มันมันไม่ใช่เรื่องที่น่าฉลองอ่ะแล้วโดยเฉพาะดูจากชื่อมันก็ ผมพอรับได้แล้วกันเพราะว่า อืมคือเราต้องถามตัวเองก่อนว่าก่อนที่เราจะแบบตัดตัดสินอะไรเนี่ยสมมุติว่ากลางสามหลังหนึ่งใช่ไหมเราควรถามตัวเองเป็นอย่างแรกอย่างแรกที่เราควรถาม เรามีมาตรฐานอะไรสำหรับ Liverpool คือเราหวังอะไรกับ Liverpool แล้วกันอย่างนี้ สมมุติว่าเราหวัง Liverpool ให้เป็นที่หนึ่ง หรือว่า ให้ลุ้นแชมป์ ให้ลุ้นแชมป์ไปถึงแมตช์สุดท้ายให้เป็นที่หนึ่ง โอเคแต่ละบางคนหวังงั้นก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดคุณจะหวังอย่างนั้นแล้วคุณให้นักเตะแบบโคเน่ Thuram แม็กอลิสเตอร์แล้วก็กองหลัง สามสิบสี่สิบ ล้านตัวหนึ่งเนี่ย สำหรับผมผมคิดว่า มันน่าจะมันเป็นตลาดที่น่าผิดหวังแล้วกันถ้าเกิดเราจะหวังที่หนึ่งเพราะว่าคือคุณต้องเข้าใจคือเราคือเรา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 ต้องเข้าใจว่าทีมที่จะหวังที่หนึ่งมันต้องมี คือภาษาอังกฤษเรียกว่ามี ambition ambition ของการหวังเป็นที่หนึ่งคือ มีความทะเยอทะยานของการจะเป็นที่หนึ่งการจะเป็นที่หนึ่งคือดูตัวอย่างแมนซิตี้ได้สามแชมป์ใช่ไหม แล้วก็เจ้าของแมนซิตี้ออกมาบอกเองว่าเราจะไม่หยุดเพียงเท่านี้ แมนซิตี้จะต่อยอดความสำเร็จ แล้วเราก็เห็นแหละชื่อแบบมาเตโอโควาซิชหรือว่ากองหลังแบบยอสโคกาวิโดอะไรแบบนี้ซึ่งพูดถึงกาวิโดหน่อยคือเขาเป็นแฟน Liverpool ใช่ไหมแล้วก็เคยออกมาสัมภาษณ์ว่าอยากเล่นกับ Liverpool แต่ว่า ทางเราก็คืออันนี้มันไม่ใช่ข่าวมั่วทางเราสอบอันนี้ข่าวจริงลองไปดูโรมาโน่ก็ได้ก็คือว่า เราสอบถามถึงกาวิโดในเดือนมกราคมใช่ไหม แล้วก็ สรุปคือแพงไปสำหรับเรา ซึ่งตรงเนี้ย แพงไปโอเคผมคือ ผมขอแค่ว่าแบบถ้าเกิด Liverpool ออกมาบอกว่ากาวิโดเลือกปฏิเสธเราผมจะไม่มีปัญหาเพราะว่าเออนักเตะเขาปฏิเสธเราเราไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกอาจจะปฏิเสธเราหรือว่าแบบถ้าเกิด Liverpool บอกว่า มันไม่เข้าแผนการทำทีมหรือคล็อปไม่อยากได้ผมก็จะไม่มีปัญหาเพราะว่าแบบเออโอเคแบบมันมันอาจมันอาจจะไม่เข้าแผนการทำทีมแล้วก็ได้แต่ว่าไอ้การที่บอกว่ามันแพงไป Liverpool แพงมันแพงไปสำหรับ Liverpool คือแล้วสองปีหรือสามปีหรือสี่ปีเนี่ยผม Liverpool มันใช้เงินแบบ ใช้เงินน้อยมากแล้วก็ผมแบบ มันจะแพงไปสำหรับ Liverpool คือคือผมยอมถ้าเกิดเนี้ยผมอยากให้แบบถูกปฏิเสธยังดีกว่าการว่าจะแพงไปคือเราต้องเข้าใจนะว่าคือบางคนสำหรับบางคนหรือสำหรับแฟนหลายๆคนที่อยากให้ Liverpool เป็นทีมที่หนึ่งอ่ะ มันก็ต้องมีความคาดหวังไหมแบบอยากเป็นทีมที่หนึ่งคุณก็ต้องซื้อนักเตะซูเปอร์สตาร์เพราะว่า ทีมที่หนึ่งอ่ะมาตรฐานมันต้องสูงแบบว่าคุณดูอย่าง แบบแบบอาร์เซนอลที่กำลังจะได้ตัวไรซ์หรือว่า หรือว่าแบบอย่างที่ผมบอกออกไปแล้วซิตี้ที่จะทำทีมต่อไปหรือว่าเชลซีกับอาร์เซนอลหรือแมนยูอะไรแบบเนี้ย แต่แมนยูเนี่ยมันก็ต้องรอดูการเทคโอเวอร์แต่แบบเชลซีอาร์เซนอลซิตี้อะไรแบบที่เขามีความทะเยอทะยานไว้ว่าเขาอยากเป็นทีมที่ใหญ่อะเขาก็ต้องทุ่มเพราะว่า คือเดี๋ยวนี้สมัยนี้มัน ผมคิดว่ามันไม่เหมือนตอนที่เราไปซื้อซาร่ามาเน่อะไรมาแบบนี้แล้วแบบโรเบิร์ตสันหรือไวนาดูมอะไรแบบนี้คือผมต้องเข้าใจว่า สมัยเราต้องเข้าใจว่าสมัยตอนนั้นน่ะ Liverpool เขาอยากจะ ให้ตัวเองเป็นทีม top four ไงคือแบบสร้างทีมมาเป็นทีม top four ใช่ไหม แต่ว่ามันก็เลยซื้อนักเตะแบบนั้นได้แต่ว่าตอนนี้เป้าหมายของ Liverpool อ่ะมันควรจะแบบมันควรคือหลังจากเราขึ้นสมมุติว่าหลังจากเราเป็นกลางตารางแล้วเราขึ้นมา top four ได้ใช่ไหมซึ่งจุดนั้นโอเคเราก็ต้อง ให้เป็นความดีความชอบกับเจ้าของทีมด้วยก็คือว่าเขาทำทีมเป็นทีม top four โอเคแต่ว่าการที่ประสบความสำเร็จแบบการที่ได้ที่หนึ่งการที่ได้อยากถ้าเกิดคุณอยากได้ที่หนึ่งคุณอยากได้แชมเปี้ยนลีกแต่ว่าคุณ คุณมอง Liverpool เป็นเหมือนคือความคาดหวังของแฟนบอลที่อยากได้ที่หนึ่งหรืออยากได้แชมเปี้ยนลีกมันไม่ตรงกับความคาดหวังเจ้าของทีมคือเจ้าของทีมเราเราก็ต้องพูดกันตามตรงว่า เจ้าของทีมเราหวังกำไรซึ่งใครจะเห็นด้วยหรือยังไม่เห็นด้วยก็เรื่องของแฟนบอลแต่ละคนแล้วกันเพราะว่าผมบอกความคิดเห็นของผมไปไปแล้ว ก็คือว่าเจ้าของทีมของเราอ่ะเห็น Liverpool เป็นเครื่องทำกำไรแล้วเป็น cash cow แล้วก็ ซึ่งเจ้าของทีมเราอ่ะคิดว่า Liverpool อ่ะสำหรับเจ้าของทีมคือ top สี่คือมาตรฐานของเจ้าของทีม Liverpool คือ FSG อ่ะอยากให้ Liverpool ได้ top สี่ทุกปีแต่ว่าซึ่งไอ้การที่อยากให้ Liverpool ได้ top สี่ทุกปีเนี่ย มันก็จะมี เขาก็จะเสริมทีมแบบว่าให้แบบเราเป็นทีม top four แบบว่าโคเน่ Thuram อะไรเงี้ยแต่ผมไม่เชื่อว่า FSG หวังที่จะให้ Liverpool เป็นที่หนึ่งแล้วก็ต่อยอดความสำเร็จไปเรื่อยๆเพราะถ้าอยากให้เป็นที่หนึ่งเราต้องต่อยอดความสำเร็จไปเรื่อยๆอ่ะ ทำไมคุณถึงไม่แสดงออกมากับการกระทำในในตลาดซื้อขายคือ โอเคไม่ว่าจะเป็น พี อาร์ อะไรก็ได้ซึ่งเราเคยพูดไปแล้วเรื่องของ พี อาร์ มันมีหลายเรื่องคือถ้าจะให้พูดเรื่อง พี อาร์ เนี่ย คลิปนี้จะยาวครึ่งชั่วโมงฉะนั้นผมจะยังไม่พูดเรื่อง พี อาร์ ในคลิปนี้แล้วแล้วกันแล้วค่อยค่อยเอาไปพูดคลิปอื่นถ้าต้องพูดก็คือว่า การกระทำอ่ะกับคำพูดของ FSG อ่ะมันไม่เหมือนกัน คือคำพูดก็คือสวยหรูคือแบบ Liverpool ต้องประสบความสำเร็จไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แต่การกระทำคือคุณกระทำเหมือนเราเป็นทีมลุ้น top six อ่ะ คือผมจะยก แมนซิตี้ได้สามแชมป์เจ้าของทีมบอกว่าจะต่อยอด แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังมีข่าวมาอย่างแรงกับยอชโกยอชโกยอชโกกาวิโดของไลป์ซิกแล้วก็มาเตโอโควาซิชของเชลซีซิตี้สามแชมป์แล้วเจ้าของทีมมีความทะเยอทะยานส่วนอาร์เซนอลที่ลุ้นที่สอง ซึ่งลุ้นลุ้นยังพูดผิดลุ้นแชมป์แต่ว่าได้ที่สองก็ตอนนี้มีก็น่าก็น่าจะได้ตัวไรซ์แล้วก็สนใจคายฮาเวิร์ดส่วนเชลซีแล้วก็รู้อยู่แล้วเชลซีมีความทะเยอทะยานเหมือนเหมือนกันกับซิตี้และอาร์เซนอลเขาก็จะทุ่มเชลซีก็จะทุ่มทอดโบลี่ก็จะทุ่มอ่าแมนยูก็ เกรเซอร์ก็ทุ่มอยู่แต่เราก็ต้องเข้าใจว่าเกรเซอร์ไม่ไม่ใช่เจ้าของที่ดีแต่ว่าเราต้องรอดูการเทคโอเวอร์ว่า ว่าทางกาตาร์เนี่ยจะเป็นยังไง ก็คือว่าเราลองดูนะเชลซีมีความทะเยอทะยานอาร์เซนอลมีความทะเยอทะยานแมนซิตี้มีความทะเยอทะยานส่วน Liverpool ซื้อตัวละสามสิบล้านสี่สิบล้าน มาแบบซื้อตัวละสามสิบล้านสี่สิบล้านแบบให้แฟนบอลเลือกเอออยากอยากได้ตัวอะไรอยากได้ตัวนี้สามสิบห้าล้านหรือหรือว่าอยากได้ตัวนี้สี่สิบล้านโอเคถ้าเกิดซื้อแบบโอเคถ้าเกิดเลือกตัวละสามสิบห้าล้านก็จะไม่ได้ตัวละสี่สิบล้านแล้วพอซื้อมาปุ๊บแฟนบอลบางคนก็จะตบมือโอ้จะตบมือเพื่อคือ ผมผม ผมผมไม่ผมต่อให้ได้กลางสามคนน่ะมันก็ คือโอเคถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้เราบอกแฟนอาแฟนถ้าพรุ่งนี้ลองบอกแฟนอาร์เซนอลว่าโอเคยังไม่ได้ตัวไรซ์แต่ว่าเราจะให้คุณเลือกระหว่างโคเน่กับ Thuram คุณคิดว่าแฟนอาร์เซนอลจะบอกว่าไง แฟนแฟนอาร์เซนอลจะนั่งตบมือให้ให้กับเจ้าของทีมไหมถ้าเกิดพรุ่งนี้จู่ๆแบบถ้าพรุ่งนี้จู่ๆอาร์เซนอลยกเลิกแผนล่าตัวไรซ์อะแล้วก็แล้วก็คิดว่าแฟนอาร์เซนอลจะตบมือให้เจ้าของทีมไหมหลังจากถ้าเกิดมีข่าวโคเน่กับ Thuram ผมไม่ได้มีปัญหากับโคเน่กับ Thuram นะแต่ว่าผมแค่มีปัญหากับคำพูดกับการกระทำของเจ้าของทีมเพราะคำพูดมันคนละอย่างกับการกระทำคำพูดสวยหรูก็คือว่าโอเคอยากให้ Liverpool เป็นที่หนึ่งแต่การกระทำคือคุณซื้อตัวเหมือนคุณซื้อตัวเหมือนว่า Liverpool เป็นทีม top top six หรือ top สี่ หรือเป็นทีมลุ้นยูโรป้าลุ้นลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกคำพูดกับการกระทำมันไม่ตรงกันซึ่ง ถ้าเกิดว่าสำหรับแฟนบอลบางคนที่คิดว่าโอเคกับการลุ้น top สี่หรือว่าโอเคกับการลุ้นพื้นที่ยูโรป้า ก็ถือว่า ผมก็แบบอย่างนั้นก็เป็นเรื่องที่ การซื้อตัวแบบนี้ก็น่าจะโอเคสำหรับแฟนบอลกลุ่มนั้นแต่ว่าสำหรับผมหรือว่าสำหรับแฟนบอล Liverpool หลายๆคนที่คิดว่า Liverpool เป็นทีม สำหรับผมหรือว่าแฟนบอลหลายๆคนที่คิดว่า Liverpool ผมอยากให้ Liverpool สำเร็จแล้วก็ผมอยากให้ประสบความสำเร็จอะคือเราก็รู้ว่าในเราได้แชมเปี้ยนลีกกับพรีเมียร์ลีกแล้วใช่ไหมแต่ว่าประสบความสำเร็จคือผมหมายถึงว่าอยากให้ Liverpool อยู่บนจุดสูงสุดต่อไปผมไม่อยากให้ Liverpool แค่ขึ้นไปจุดสูงสุดครั้งเดียวแล้วตกลงมาใหม่ ถ้าเกิดอย่างนั้นอะผม ผมผิดหวังกับตลาดซื้อขายรอบนี้มาก ถ้าเกิดว่าความหวังของเราคือเราอยากกลับไปลุ้นแชมป์สำหรับผมผมปล่อยวาง คือโอเค คุณให้ตัวงานงั้นผมก็ถ้าเกิดคุณจะให้โคเน่กับ Thuram แล้วก็กองหลังแบบตัวละสามสิบล้านได้ไหมแบบเนี้ยผมก็ผมก็จะมองทีมนี้เป็นทีมลุ้น top สี่ เป็นทีมลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกโอเค ผมก็จะมองทีมนี้เป็นงั้นในเมื่อการกระทำของคุณมัน สื่อว่า Liverpool เป็นอย่างนั้น โอเคครับ วันนี้ก็อาจจะมีวันนี้ก็อาจจะบ่น อาจจะบ่นนิดนึงแบบว่า เดี๋ยวเราก็ต้อง ก็ต้องรอดูสถานการณ์นะ แต่ว่าผมผมก็พูดตรงตรงตรงอ่ะ ผมก็พูดตรงไปตรงมาคือผมผมไม่ได้จะมานั่งนั่งแบบนั่งอวย หรือผมไม่ได้จะมานั่งเห็นด้วยกับสิ่งที่เจ้าของทีมทำทุกอย่างผมผมยังไม่ใช่คนที่แบบผมผมยังไม่ใช่วัวให้คนอื่นจูง คือผมไม่ได้รู้มากไปไปกว่าคล็อปหรอกครับ เพราะว่า ผมไม่ได้รู้มากไปกว่าคล็อปแล้วผมก็ไม่ได้รู้มากไปกว่า FSG เพราะว่าผมอะเป็นแค่ เด็กคนหนึ่งผมเป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่พูดเรื่องฟุตบอลแบบเล่นๆอ่ะผมเป็นแค่เด็กคนหนึ่งเฉยๆผมไม่มีความรู้อะไรหรอกคล็อปเขาเป็นคล็อปเขาเป็นถึงโค้ช Liverpool ได้มาทุกแชมป์เป็นโค้ชระดับมืออาชีพ FSG เขานักเขาเป็นนักธุรกิจชั้นยอดอยู่และมีเงินตั้งหลายพันล้าน ผมมันก็แค่เด็กธรรมดา ผมมันก็แค่คน ผมมันก็แค่แบบเด็กธรรมดาที่มานั่งทำ คลิปฟุตบอลตอนตอนเย็นเฉยๆแต่ว่า อย่างน้อยเนี่ย ผมก็อยากมีความคิดเห็นเป็นของตัวเอง ผมจะยังไม่ให้คนอื่นจูงผมเพราะผมยังไม่ใช่วัว ผมไม่ต้องผมผมคือคิดอะไรเราก็พูดไปเถอะ ถ้าเกิดผมผิดคือผมอะก็ผิด คือผมผมยังไม่ใช่ถูกตลอดนะ ผมอะผิด ผมผิดหลายรอบมาก แล้วผมก็ถูกในบางครั้ง แต่ว่าคือสิ่งที่ผมจะทำจุดยืนของผมก็คือว่าความซื่อสัตย์คือผมอะคิดอะไรผมก็จะบอกไปนะ ผมจะไม่มานั่งโกหกแบบว่า ผมผมจะไม่มานั่งคิดบวกแบบ ผมจะไม่มานั่งแบบว่า คิดบวกตลอดเวลา แล้วก็แบบต่อให้ผมคิดลบ ผมถ้าผมคิดลบ ผมก็จะบอกว่าผมคิดลบ ถ้าเกิดผมคิดบวก ผมก็จะบอกว่าผมคิดบวก ผม เพราะผมอยากมีความคิดเห็นเป็นของตัวเอง เชื่อแล้วเชื่อว่าแฟนบอลหลาย ๆ คนน่ะ ก็มีความคิดเห็นเป็นของตัวเองด้วย ซึ่ง ซึ่งเราแฟนบอลก็ควรมีความคิดเห็นเป็นของตัวเองนะ คือเรา เราไม่จำเป็นต้องไปเห็นด้วยกับที่สโมสรทำทุกอย่าง แล้วก็ นั่นแหละ แต่ว่าแล้วอย่างหนึ่งก็คือ แต่แต่ผมจะยังผมจะยังไม่มัน นั่งพูดแบบ คือผมจะพยายามใช้คำพูดให้มันโอเคอ่ะ ผมจะไม่ไม่ผมจะยังไม่พูด หยาบคายอะไรมาก แต่ว่าผมยังไม่พูดหยาบ แต่ว่าผม ผมก็อยากจะพูดในสิ่งที่ผมคิดแล้วกัน คือผมถ้าผมคิด ผมผมไม่เห็นด้วย ผมก็จะว่าผมยังไม่เห็นด้วย ผมมันไม่สำคัญว่าผมถูกหรือผิดหรอก เพราะผมมันก็แค่ เด็กที่ชอบฟุตบอลคนหนึ่งอ่ะ แต่ว่าผมผมก็มีความคิดเห็นเป็นของตัวเอง โอเคครับ วันนี้ก็ ขอแค่นี้แหละครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบช่องก็ช่วยกดติดตาม แล้วก็ช่วยกดไลค์กันด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ